โอเคครับ ก็จะมาอ่านมังงะนะครับ เรื่องร้านนางฟ้าออนไลน์นะครับ ตอนที่สิบเอ็ดถึงตอนที่สิบสามนะครับ แปลก เจ้าหัวล้านกับเจ้าคนที่ถามคำถามฉันมีความสัมพันธ์อะไรกันแน่นะ จะต้องเป็นเรื่องไม่ดีแน่ นี่เงินหนึ่งหมื่น และถ้าแกได้เป็นผู้จัดการ ฉันจะให้อีกหนึ่งหมื่น โอ้ เยี่ยมไปเลย นี่แค่เงินเล็กน้อยสำหรับตระกูลเฉินของพวกเรา ตราบใดที่นายให้ความร่วมมือกับฉันเงินแสนก็ไม่ใช่ปัญหา ไม่ต้องห่วงผู้จัดการจาง คุณคือเจ้านายของผมไม่ใช่ผู้จัดการจาว ฉันชอบคนฉลาดอย่างเธอจริงๆ ฮ่าฮ่า เจ้านี่มันได้รับการดูแลจากตระกูลเฉินนี่เอง เจ้าบ้าเอ๋ย ใครอยู่ตรงนั้น เมียว เมียว นายกังวลมากเกินไป ก็แค่แมวเท่านั้นเอง จะตกใจอะไรนักหนา ปะเป็นไปได้ยังไง นี่คือหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุด แค่พูดว่าบอดี้การ์ด บอดี้การ์ดของบ้านตระกูลเฉินจะรับคำสั่งของนาย ขอบคุณผู้จัดการจางมากเลยครับ ฉันจะปล่อยให้พวกมันสร้างปัญหาไม่ได้ อืม เทคนิคการตรึงร่างกายหายไปแล้ว นี่หวะ แล้วฉันจะเอายังไงดีเนี่ย ฉันเอาชนะบอดี้การ์ดตระกูลเฉินสิบคนไม่ได้แน่ มีอะไรถูกๆ และใช้งานได้ง่ายๆบ้างไหมนะ ถูกๆและใช้งานง่ายๆ เอ๋ นี่มันอะไรกัน ฉันบอกแล้วไงว่าสามารถติดต่อฉันได้ทุกเมื่อ ถ้ามีอะไรที่ฉันต้องออกมาเองเลยนะ ว้าว เจ๋งมาก ฉันคุยกับเธอแบบนี้ได้ตลอดเลยงั้นเหรอ ฉันจะเพิ่มความชื่นชอบได้ยังไง งั้นเหรอ ตอนนี้ฉันกำลังขาดแคลนเหรียญนางฟ้ามากๆ นี่นายไม่รู้จักการเพิ่มความชอบเลยงั้นเหรอเนี่ย ฉันรู้ว่านายกำลังรีบ สิ่งของที่เป็นของโลกชั้นสูงจะต้องแลกมาด้วยอารมณ์ที่มีค่ามากที่สุด มนุษย์มีมากมายหลากหลายอารมณ์ นอกเหนือจากความชื่นชมและอารมณ์เชิงบวกอื่นๆ สามารถนับเป็นความชื่นชอบได้ไหม นายโง่หรือไงเนี่ย เดี๋ยวนายก็รู้เองแหละ ฉันบอกได้แค่นี้ ลาก่อนนะ ลาก่อนแม่กระต่ายน้อย ดูเหมือนว่าความสุขนั้นจะเปลี่ยนแปลงเป็นเหรียญนางฟ้าได้แล้ว ฉันจะต้องทำยังไงนะ ความสุขของมนุษย์ ฉันพอจะรู้แล้วล่ะ ฮ่าฮ่า ตลกจริงๆ ใครเป็นคนเขียนเรื่องนี้กันวะเนี่ย วันนี้อัปเดตนี่หว่า ฉันอยากอ่านอีกจัง ความรักระหว่างชายกับชายบังเอิญเกิดขึ้นมาแล้ว วัยรุ่นผู้โดดเดี่ยวกับอดีตผู้จัดการจางหัวล้าน แต่มันคือรักที่เป็นไปไม่ได้ รักต้องห้าม ฮ่าฮ่า สนุกจริงๆ มัวแต่อ่านอะไรไร้สาระอยู่ได้พวกแก งานเสร็จแล้วหรือไง ฉันนี่ก็มีพรสวรรค์ด้านการเขียนเหมือนกันนะ เอ๋ ทำไมถึงเพิ่มขึ้นมามากจังล่ะ บวก หนึ่งพัน คะแนนนะครับ กระต่ายน้อยกำลังอ่านอะไรอยู่งั้นเหรอ มะ ไม่มีอะไร ความรักระหว่างชายกับชายบังเอิญเกิดขึ้นมาแล้ววัยรุ่นผู้โดดเดี่ยวกับอดีตผู้จัดการจางหัวล้าน แต่มันคือรักที่เป็นไปไม่ได้ รักต้องห้าม ก็ตอนที่สิบสองแล้วนะครับ ฉันนี่เป็นอัจฉริยะด้านการเขียนจริงๆ ฮ่าฮ่า รายรับรายเดือน โนหนึ่ง ชายรักชายความรักต้องห้าม หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก โหวต และระหว่างอาเชิญและเจ้าหัวล้าน โนสอง ค่ำคืนระหว่างสองเรานี้ สามพัน โหวต สวนสาธารณะ โนสาม อดีตผู้จัดการกับลูกน้องแสนรัก สองพันแปดร้อย โหวต ดูเหมือนว่าฉันจะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะ ในช่วง สองถึงสาม วันนี้ ยอดคงเหลือ สามพันแปดร้อย เหรียญนางฟ้า ฮ่าฮ่า ฉันรวยแล้วโว้ย ตอนนี้ฉันสามารถซื้อของแพงๆได้อย่างอิสระ ฮ่าฮ่า นี่ก็อยากได้ นี่เองนี่ก็โดนนะ ขออภัยเหรียญของคุณไม่เพียงพอ แค่จะซื้อของชิ้นเดียวยังไม่พอเลยเหรอเนี่ย ของแพงโคตรๆเลยโว้ย จากนั้นพระเอกก็ซื้อนะครับ ซื้อหนังสือมา ได้แค่หนังสือ นี่คือหนังสือศิลปะการต่อสู้ในตำนาน เปิดหนังสือขึ้นมาวางหนังสือไว้ในมือขวาระหว่าง ระวังไม่ให้พลังชีทะลุเส้นลมปราณ ทำในโรงอาบน้ำหญิงเท่านั้น คำแนะนำงั้นเหรอ อ๋อ โรงอาบน้ำหญิง นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย นี่มันจะมากเกินไปแล้ว พลเมืองดีและซื่อสัตย์อย่างฉันไม่ทำแบบนั้นหรอก ฉันทำอย่างอื่นแทนดีกว่า ให้คนดีๆแบบฉันทำแบบนี้มันปวดหัวใจ ขอสับเปลี่ยนสินค้า เหรียญของคุณไม่เพียงพอ อะไรกัน ทำไมมันถึงได้แพงแบบนี้กันล่ะ จบแล้วความดีใจของฉันอยู่เพียงแค่ข้ามคืน ก็ตัดภาพมาหน้าห้องน้ำหญิงนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่เคยมาโรงอาบน้ำผู้หญิง แต่หนังสือนี่ราคากว่า สามพัน ฉันจะทิ้งไม่ได้ ไปหาที่ฝึกฝนเงียบๆดีกว่า อ้าวพี่สาวมาอาบน้ำด้วยกันสิ ไม่ต้องอายหรอก ไปด้วยกันเถอะ ว้าว ใหญ่มาก กลมสวยนุ่มนิ่ม อ้าหนังสือฉันหายไปไหน นั่นไง หือ ก็คือว่านิ้วพระเอกไปโดนหนังสือนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า สดชื่นจริงๆเลยเว้ย เจ้าโรคจิต จับตัวมันไว้ เดี๋ยวฟังฉันอธิบายก่อน ตอนที่สิบสามแล้วนะครับ ไอ้โรคจิต วาย ทุกคนตามจับตัวไอ้โรคจิตนั้นเร็วๆเข้า เฮ้ เฮ้ หนีพ้นแล้วสินะ หลบไป ฉันกำลังจะตายงั้นเหรอ ฉันยังไม่ได้แต่งงานเลยนะ อืม จบแล้วสินะ ฉันยังไม่ตายงั้นเหรอ เฮ้ย ทำบ้าอะไรของแกวะเนี่ย ฉันไม่รู้เรื่อง รถฉันคว่ำเลยนะ เจ้าเด็กบ้านี่ มันคือพลังชีของนายไงล่ะ โอ้ อย่างนั้นเหรอ เจ้าปีศาจ ตายไปซะ ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยนี่นะ นี่นายอ่านการ์ตูนมากเกินไปหรือเปล่า ชีที่แท้จริงเกิดขึ้นมาจากเลือด มันจะเพิ่มพลังให้กับร่างกายได้หลายสิบเท่า และมีความสามารถในการฟื้นฟูที่แข็งแกร่ง การบ่มเพาะพลังปราณที่แท้จริง เป็นวิธีเดียวที่มนุษย์สามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายได้ การโจมตีด้วยพลังชีที่โกรธแค้น นั่นเป็นการปลดปล่อยความชั่วร้าย แต่ตัวนายในตอนนี้ยังไม่มีพลังมากมายขนาดนั้นหรอก พลังชีของฉันเป็นแค่การป้องกันเหรอ มีก็ดีแค่ไหนแล้วย่ะ นายรอดตายมาได้ก็เพราะพลังนี้นะ เสี่ยวเฟิง นิยายนั่นมันมีคนแต่งขึ้นมาไม่ใช่เรื่องจริง เธออย่าเข้าไปใจผิดสิ อย่ามาแตะต้องตัวฉัน เจ้าหน้าด้านสายเหลือง ให้ตายเถอะ มันจะต้องเป็นเจ้าหวังเจียนแน่ๆเลย แกรอฉันก่อนเถอะ แกอยู่ที่นี่เอง ฉันจะฆ่าแกซะ ตายซะ ใครอะ หือ ก็จากนั้นนะครับ ไม้ก็กระดอนกลับนะครับ ไม่เจ็บเลย ก่อนที่ไม้จะเข้าถึงตัวนาย นายได้รับการปกป้องจากพลังชี พลังชีนั้นทำให้การโจมตีที่เข้ามาถึงนายสะท้อนกลับไป ฉันสามารถป้องกันได้ทุกอย่างเลยไหม นายจะบ้าหรือไง โชคดีที่เขาเป็นแค่คนธรรมดา ถ้าหากเป็นคนที่ฝึกฝนพลังชีแล้วก็นายป้องกันการโจมตีของพวกเขาไม่ได้แน่นอน ฉันต้องทำยังไงดี มันฝึกยากไหม นายต้องหมั่นฝึกฝนและห้ามขี้เกียจ ตัดภาพมานะครับ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ นั่งฝึกวิชาอยู่ในห้อง พลังแข็งแกร่งมาก ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดครับ ยังไม่เซียนพอ ถ้าเซียนเมื่อไหร่ ค่อยมาคุยกันนะครับ บ๊ายบาย